ก็คือไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นเหมือนบ้านเราไหมนะ ด้วยความหวังว่าหมาไม่ได้เจอกับเรามาหลายวัน ต้องมีอาการดีอกดีใจมากๆแน่ เหมือนในคลิปต่างประเทศที่เวลาหมาเจอเจ้าของจะต้องร้องไห้ฟูมฟายนอนกลิ้งตัวไปมากับเจ้าของ แต่ทุกคนรู้ไหมกับบูบูนี่คนละเรื่องเลย จริง ๆ อาการดีใจอ่ะบูบูก็มีให้กับเราอยู่หรอก แต่มันเหมือนเป็นความดีใจคนละเรื่อง เหมือนไม่ได้ดีใจแบบคิดถึงเราแบบไม่ได้เจอกันหลายวันแต่เป็นความดีใจที่แบบเรามาเปิดประตูให้ออกนอกห้องอะไรประมาณนั้น ก็คือเหมือนดีใจพอเป็นพิธีอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็วิ่งหายไปฉี่แบบ ไม่ได้สนใจเราเลยอะแล้วทุกคนรู้ไหมอะไรที่ทำให้บูบูดีใจที่สุดหลังจากที่เรากลับมาจากต่างจังหวัด เดี๋ยวให้ดูภาพนี้เลยว่าบูบูเข้ามาแล้วไม่ได้วิ่งหาเราเลย แต่กลับกลายเป็นแบบนี้ ก็คือวิ่งตรงมาหาไข่ขาวก่อนเพื่อนเลย คือดีใจมากกว่าที่ได้เจอเราอีก ทั้งที่จริงๆไข่ขาวก็อยู่บ้านด้วย เป็นแบบนี้ก็คือนอยอะแต่จะว่าไปก็เหมือนโดนบูบูเอาคืนเหมือนกันนะ ที่ตอนไปไม่เอาเขาไปด้วย